กราบสวัสดีเพื่อนเป็นพี่ๆ ที่เข้ามาชมช่องสวนเกษตรไร่ภูแสงดาวครับ คลิปนี้สวนเกษตรก็สิบ่ได้พาเข้าสวนนะครับเนาะ สิพามาเข้าป่าเก็บเห็ดครับ อันนี้เป็นป่าของบ้านหนองไฮนะครับ เขตอำเภอปทุมราชนะครับ มาเก็บเห็ดกันกับป้าเพิ่นกับน้องสาวนะครับ น้องสาวก็สิเป็นน้องแฟนเนี่ยนะครับ ครับ ก่อนไปติดตามรับชมว่าสิได้เห็ดหน่อยเห็ดหลายได้เห็ดแบบใดกะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจในการทำสวน แล้วก็คอมเมนต์ดูแลสวนเห็ดหยังสวนนำกันนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาชมกันเนาะครับ ว่าสิได้เห็ดหยังไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับทีมงานเราเข้าป่าแล้วครับนั่น ครับ เดี๋ยวไปชมนำกันนะครับเนาะ ว่าสิได้เห็ดหยัง ถ่ายไปเรื่อยๆ ครับ นู่นครับ ป่าก็จะเป็นป่าเป็นทางบ่รกครับ มีคนหาอยู่เยอะแยะ ครับ เดี๋ยวไปชมด้วยกันครับผม นี่ก็เป็นเห็ดดอกแรกนะครับ ที่เข้าป่ามาเก็บ ก็บ่รู้ว่าเห็ดหยังคือกัน น่าจะเป็นสี เดี๋ยวไปคัดกันอีกทีนึงครับ ครับผม ดอกแรกมันๆ ครับ เดี๋ยวไปหานำกันครับ นะครับ ป่าก็เป็นป่ารกๆ แบบนี้ครับ ป่าเห็ดเนาะ ก็สิเป็นป่า สิให้บ่รกก็บ่ได้นะครับเนาะ เวลาเฮามาหาเห็ด
ซุปก็แซ่บเด้ แกงก็แซ่บอยู่
มาพ้อป่าเห็ดนี่ ป่าเห็ดหยังก่อครับนี่
เห็ดดอกมะอึ เห็ดน้อย
เห็ดน้อย เห็ดดอกมะอึ นี่ครับ เต็มเลย เต็มดิน แต่ว่าเฮาขี้คร้านเก็บ เก็บเอาพอไปกิน ทีมงานมาสามคน
กินได้คือกัน แต่ว่ามันดอกน้อย
มันหลายหนึ่งมันเก็บบ่ไหว หาเก็บดอกแง่ ถ้าบ่ได้ค่อยกลับมาเอา
บวกไก่หน่อยเยอะบ่เย็น
มันก็
เห็ดอีหยังนี่บ่เบิ่งนี่
เคยเห็นเห็ดอันนั้นบ่ เห็ดเบื่อ
เห็ดเบี้ย
เคยเห็นเห็ดแก่บ่
เห็ดสวยงาม
เคย
โอเค เดี๋ยวไปต่อกันครับ
เคยสุกอยู่
เออ มันก็สิคล้ายๆ กันนั่นล่ะ เย็นไว้แท้มาบ่คุณ
เป็นว่าแกงแซ่บ เฮาก็สิลองเก็บไปเบิ่ง
เอิ้นกันอยู่ทางนี้
เอาไปจักหน่อย ยาวหลายเขาสิว่า
เอ้ย บ่แซ่บ
แซ่บอยู่เขาสิว่าเด้
ลองเก็บไปกินแกงเบิ่ง
แกงก็จะใส่น้ำหลาย แกงใส่ผักติ๋วผักหยังเฮาเนี่ยล่ะ ใส่เห็ดอันนั้นเฮาเนี่ยล่ะ
นี่ก็มาเฮ็ด พอเห็ดดอกหนึ่งครับ ก็บ่รู้ว่าเห็ดหยังนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานไปคัดแยกอีกทีหนึ่งหลังจากที่ออกจากป่าแล้วนะครับ เก็บไปก่อน ครับ ไปต่อครับ นี่เฮาก็พ้อเห็ดก่อนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ดอกหนึ่ง เห็ดก่อนะครับ เห็ดหมากนี่เขาสิเกิดเป็นกลุ่ม นี่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับ คนก็มาเก็บหลายนะครับ เห็ดก็บ่ค่อยสิเหลือให้เฮาเก็บ เฮามาสวย ครับ ไปต่อครับ เฮาก็พ้ออีกดอกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอไปเบิ่งครับ ไปเห็ดหยังครับ เก็บก่อนครับ อึ๊บ โอ้ย เฒ่าแล้วเนาะ ขาหักแล้ว ค่อยเก็บไปครับ ป่าก็จะเป็นป่าแบบเนี้ยครับ ต้นไม้นอกอันนี้ใหญ่ หุ้มไปนำกัน ย่างไปเรื่อยๆ ครับ นี่เฮาก็มาพ้อเห็ดหมู่หนึ่งนะครับ แต่บ่รู้ว่าเห็ดหยัง เป็นเห็ดระโงกหรือเปล่า บ่แน่ใจนะครับ เห็ดเบี้ยหรือเห็ดนั่นเฮาเก็บไปก่อนครับ เดี๋ยวให้เพิ่นคัดแยกเบิ่งเนาะ นี่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับ โอเค มาต่อไปครับ นี่เฮาก็พ้อเห็ดอีกหมู่หนึ่งครับ นี่ครับ ก็บ่รู้ว่าเห็ดหยังเนาะ เดี๋ยวเก็บไปก่อนครับ ผู้ใดรู้เห็ดหยังก็คอมเมนต์บอกเด้อครับเด้อ นี่ครับ ก็เกิดเป็นหมู่เนาะ ครับ ครับ โอเคครับ กลุ่มนี้ได้สี่ดอกครับ เดี๋ยวไปต่อ เจออีกดอกครับ ไปต่อครับผม อันนี้ก็สิใกล้สิกลับแล้วนะครับ เฮาออกมาอีกฝั่งหนึ่ง เฮาก็นี่ครับ ก็พ้อเห็ด อันนี้ก็บ่แม่นเห็ดน้ำหมากหรือเห็ดก่อเนาะครับเนาะ สวนเกษตรก็บ่รู้ เก็บไปก่อนเนาะ ได้ดอกหนึ่งงามๆ ครับ
แนวนี้กินเป็นอยู่จัง
นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้าย เฮาจะกลับ เฮาก็คัดแยกเห็ดตัวใดกินได้บ่ได้นะครับ
ของแซ่บ
เดี๋ยวมาเบิ่งที่ใดแบบนั้น
กินได้
ไม่ยังมันที่เก็บออกบัด
เลือกให้เพิ่น
เจ้ากินบ่เห็ดระโงกเฮง
บ่
เจ้า
แม่บ่กินเด้
มาโดนแล้วบ่จ๊ะ ที่ไหนอยู่
บ่ได้หยัง
จอด
จอดว่า
มาเก็บเห็ดกับพ้อกัน <laughs> จากบ้านใดนะครับเนาะ
บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกัน
เอา โอเค ดวนมึงสิขายเพิ่น
ขายหยัง
ขายเห็ด
บ่เหลวข่อยแฮน
นี่เขาก็เก็บ
ลาว
แต่แล้วเขาคัดอันใด
เออ
น้องเขย
กะคงบ่มีหยังนะครับ คลิปนี้มาคลิปเก็บเห็ด โอเค ได้ทำได้ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ